สวัสดีค่ะวันนี้พบกันกับทางลัดแห่งความสุข ค่ะวันนี้น้อยก็มีเรื่องที่สะเทือนใจมากที่อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับคนที่น้อยรู้จักคนหนึ่งเขาชื่อเจนนิเฟอร์เนาะก็ เขาเป็นเพื่อนน้อยเพราะว่า ลูกสาวน้อยกับลูกสาวเขาอ่ะเป็นเพื่อนกันแล้วเวลาที่น้อยจัดงานปาร์ตี้งานวันเกิดที่บ้านเนี่ยน้อยก็จะชวนน้องบรีมาที่บ้านเขาก็จะพาแม่เขามาด้วยเราก็เลยได้รู้จักกันเขาเป็นฝรั่งที่นิสัยดีมากอายุประมาณ35ปีเราได้รู้จักกันแล้วก็เข้ากันได้ดีเขาเข้ากับเพื่อนน้อยกับทุกคนได้หมดเลยเพราะเขาเป็นคนที่หน้าตาสวยแล้วก็อัธยาศัยดีมากค่ะแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเราจัดปาร์ตี้อีกแล้วก็เลยชวนทั้งครอบครัวมาเขาก็พาสามีเขามาสามีเขาชื่อชาลีอายุประมาณ 35-36 รุ่นเดียวกันกับภรรยาเขาเจนนิเฟอร์เนาะเจนนิเฟอร์กับชาลีมีลูกด้วยกัน2คนคนหนึ่งอายุ13ขวบชื่อครูซลูกชายแล้วก็น้องบรีอายุ7ขวบซึ่งน้องบรีเป็นเพื่อนกับน้องเทียลูกสาวน้อยก็ชาลีสามีเจนนิเฟอร์เป็นคนที่อัธยาศัยดีมากแล้วเขาก็เข้าได้กับทุกคนทุกคนเห็นเขาจะรักเขาเขาจะเป็นคนที่ตลกพูดเก่งแล้วก็นิสัยดีไม่ดูถูกคนไม่อะไรทั้งนั้น แต่มีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเมื่อวันหนึ่งพระเจ้าได้มาพรากชาลีไปอย่างกระทันหันค่ะเรื่องมันก็มีอยู่ว่า วันหนึ่งเนาะน้อยทำงานอยู่ที่บ้านประมาณ 10 โมงเช้าโทรศัพท์ดังกริ๊งเจนนิเฟอร์โทรมาน้อยก็รับประมาณ 10 โมงเช้า ฮัลโหลว่าไงเจนนิเฟอร์ น้อยเธอมารับฉันหน่อยได้ไหมชาลีไม่หายใจแล้วฉันต้องไปโรงพยาบาลต้องพาเขาไปโรงพยาบาลเขาไม่หายใจแล้วน้อยก็เฮ้ยจริงดิ ฮะโอเคตกใจมากทำอะไรไม่ถูกโอเคเป็นอะไรโอเคฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละรอฉันนะบ้านน้อยประมาณ3นาทีขับรถจากบ้านน้อยไปบ้านเจนนิเฟอร์แล้วก็วางหูวันนั้นแฟนน้อยแกรี่ก็ปวดหัวมากไม่สบายเหมือนกันแกรี่เราต้องไปโรงพยาบาลเจนนิเฟอร์โทรมาบอกว่าชาลีไม่หายใจแล้วเราต้องพาเขาไปโรงพยาบาลแกรี่ก็ตกใจแล้วก็ตกใจพากันลุกขึ้นผมเผ้าไม่หวีไม่ได้ใส่ แต่งตัวอะไรเลยหยิบกุญแจรถได้ขับวิ่งออกไปขับออกไปบ้านเจนนิเฟอร์พอไปถึงก็เห็นรถตำรวจประมาณ 3-4 คันไม่ใช่รถพยาบาลเราไม่เห็นรถพยาบาลไปก่อนแล้วแต่แค่รถตำรวจแล้วก็เจนนิเฟอร์ตำรวจเขาไม่ให้เจนนิเฟอร์ขับรถเลยเพราะว่านางเสียใจนางร้องไห้นางอาจจะประสบอุบัติเหตุก็เลยต้องให้นางโทรหาเพื่อนหรือคนรู้จักขับรถพานางไปโรงพยาบาลพอน้อยไปถึงบ้านเจนนิเฟอร์เขาก็เก็บกระเป๋าแพ็คเรียบร้อยแล้วจะไปโรงพยาบาลเราเอารถไป2คันเนาะ วันนั้นเราก็ขับรถไปโรงพยาบาลระหว่างทางแฟนน้อยก็ถามเขาเกิดอะไรขึ้น เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยชาลีหยุดหายใจแล้วแต่ระหว่างที่รอตำรวจมาตำรวจเขาก็บอกให้เจนนิเฟอร์ปั๊มหัวใจทำ CPR เนาะช่วยให้ชาลีได้มีลมหายใจอีกครั้งอะไรเงี้ยแต่เราก็ยังไม่รู้ผลสรุปพอขับรถไปถึงโรงพยาบาลก็เอารถไป2คันน้อยก็ขับตามหลังแกรี่ เราก็นั่งรอหมอประมาณอยู่3ชั่วโมงอยู่ในห้องกับเจนนิเฟอร์แล้วก็ น้อยหมอก็เข้ามาเป็นระยะระยะเขาก็มาสอบถามว่าก่อนเกิดเหตุคนไข้กินยาอะไรบ้างมีอะไรเกิดขึ้นทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คือคุณหมอสีหน้าไม่ค่อยดีแล้วเขาก็ไม่มีคำตอบเลยแต่สิ่งที่คุณหมอปลอบใจเจนนิเฟอร์ได้ก็คือ การที่เธอทำ CPR ปั๊มหัวใจให้แฟนเธอระหว่างที่รอรถพยาบาลมาเนี่ยเธอทำได้ดีมากทำให้เขาแบบ เป็นสิ่งเป็นผลดีกับคนไข้ทำให้เรารู้สึกใจชื้นนะว่าเนี่ยเขาคงต้องรอดแน่อะไรเงี้ยน้อยก็ได้แต่ปลอบใจเจนนิเฟอร์ว่าชาลีไม่เป็นอะไรหรอกถึงมือหมอแล้วเนี่ยคงปลอดภัยแน่อะไรเงี้ยแต่คุณหมอก็ได้แต่บอกว่าจะพยายามช่วยเขาอย่างเต็มที่แต่ยังไม่ได้มีข่าวดีหรืออะไรบอกเลยก็ผ่านไปประมาณ 3-4 ชั่วโมงเรารอนานมากสรุปคุณหมอให้เราเข้าเยี่ยม พอเราเดินเข้าไปภาพแรกที่น้อยเห็นชาลีนอนนิ่งไม่มีสติสายไฟสายยางเต็มไปหมดเลยสายยางดึงเลือดดูดเลือดออกจากหัวสมองเขาเต็มไปหมดนอนนิ่งไม่ขยับเจนนิเฟอร์โผล่เข้ากอดร่างชาลีน้อยกับแกรี่เห็นเราก็ยืนน้ำตาแตกร้องไห้หัวใจสลายเจ็บปวดมากทำอะไรไม่ถูกเลยสรุปคุณหมอบอกโคม่าแล้ว ระหว่างที่เจนนิเฟอร์เขาปั๊มหัวใจรอรถพยาบาลอ่ะมัน10 นาทีเนาะคนเราไม่หายใจ 2-3 นาทีนี่ก็ เสียชีวิตได้แล้วนี่10 นาทีสมองขาดออกซิเจนไปหมดแล้วคุณหมอบอกว่าสมองไม่ทำการขาดออกซิเจนไปหมดแล้ว ร่างกายอะไรก็ตายหมดแล้วแต่เจนนิเฟอร์ยังไม่ยอมแพ้นะเขาก็บอกหมอจะพยายาม ให้แฟนเขาอยู่ที่ห้องที่โรงพยาบาลดูอาการพอเวลาผ่านไป 2-3 วันเนี่ย ไอ้ด้านล่างจากที่ตายเนี่ยก็เริ่มกลับมา มีปฏิกิริยาตอบดีขึ้นแต่หัวสมองคือตายหมดแล้วไม่มีการรับรู้เหมือนเป็นเจ้าชายนิทราน้อยไปเฝ้าแกน่ะไปเยี่ยมแกก็ แค่เหมือนคนนอนหลับไม่เหมือนคนตายไม่เหมือนคนเป็นอะไรเลยแต่ว่าเราก็พยายามมีหวังแต่ที่สำคัญเลยนะคะเพื่อนๆตรงนี้เจ็บปวดมากคือวันที่เกิดเหตุเนี่ย มันเป็นวันครบรอบวันแต่งงานของเจนนิเฟอร์กับชาลี แล้วก่อนที่จะเกิดเหตุอ่ะชาลีเขามีโรคประจำตัวอยู่แล้วคือตอนเป็นเด็กอ่ะไตเขาไม่ดีเขาต้องฟอกไตอยู่บ่อยๆแต่พอโตมาร่างกายเขาแข็งแรงแล้วแล้วเขาก็ไม่เคยแสดงอาการ ว่าเขาจะป่วยเป็นนั่นเป็นนี่แต่เวลาเดินเขาจะเดินแบบเหมือนหุ่นยนต์นิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่ามันอาจจะไม่ปกติเขาก็นิดนึงแต่เราไม่รู้ว่าเขาอ่ะจะมากระทันหันไปปุบปับแบบนี้ ก็ก่อนเกิดเหตุน้อยถามเจนนิเฟอร์ว่าเจนนิเฟอร์เกิดอะไรขึ้นคือก่อนเกิดเหตุรู้สึกว่าชาลีเขาต้องไปหาหมอเขาหมอให้ยาเขามารับประทานอ่ะแล้วทีนี้เขาหักดิบอ่ะคือเขาไม่ยอมใช้ยาตัวนั้นอ่ะมันไม่ใช่ยาเสพติดคือเขาหักดิบเลิกยาตัวนั้นเพราะยาตัวนั้นมันอาจจะทำให้เขาติดแล้วก็นอนไม่หลับหรือเสียสุขภาพคือเมียเขาก็ไม่ได้บอกแบบ รายละเอียดเต็มที่แต่พอเขาหักดิบเขาหยุดยาตัวนั้นเป็นไงร่างกายมันช็อกพอร่างกายมันช็อกมันก็หยุดทำงานสั่งสมองสั่งทุกอย่างหยุดทำงานทำให้ชาลีเขาแบบช็อกล้มไปเลยแต่ก่อนที่เขาจะช็อกอยู่ที่บ้านน่ะเขาก็บอกแฟนเขาว่าเขาไม่ค่อยสบายมา 2-3 วันแล้วไม่ค่อยมีแรงก็กินข้าวกินอะไรปกตินะคะแล้วก่อนเกิดเหตุเขาก็ไปนอนแล้วเมียเขาก็ทำงานอยู่ที่บ้านเขาก็ไปดูไปถามชาลีเฮ้ยเธอเป็นอะไรทำไมไม่ลุกมากินข้าวเลยลุกมากินข้าวเขาก็เขย่าเขย่าแฟนเขาก็ไม่ลุกในสรุปชาลีก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมาแล้วก็มองเจนนิเฟอร์ ฉัน รัก เธอนะ นั่นเป็นคำสุดท้ายที่ชาลีได้กล่าวให้เจนนิเฟอร์ในวันแต่งงานมันเป็นเรื่องราวที่เศร้ามากมันทำให้น้อยรู้เลยว่าเนี่ยถ้าเรายังมีชีวิตอยู่หากเราทะเลาะกับสามีทะเลาะกับลูกทะเลาะกับใครก็ช่างกับเพื่อนถ้าเราไม่มีความสุขก่อนจากกันคำสุดท้ายอย่าด่าอย่าไล่หรืองอนกันคำสุดท้ายขอให้เป็นคำว่าฉันรักเธอฉัน ชอบเธอฉันขอโทษนะหรือบอกรักกันคำสุดท้ายเพราะเราไม่รู้เลยว่าโอกาสของเราในวันต่อมาจะมีโอกาสได้ไปขอโทษหรือไปบอกรักกันหรือเปล่าเพราะฉะนั้นจะด่ากันจะทะเลาะกันจะไม่พอใจกันคำว่า I love you หรือว่าฉันรักคุณเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะขอให้เป็นคำสุดท้ายทุกๆครั้งที่ลากันจากกันหรือวางโทรศัพท์เพราะว่าอย่างน้อยถ้าเราเป็นอะไรมาหรือคนนั้นเป็นอะไรมาเราจะได้รู้สึกว่าอย่างน้อยฉันได้บอกเขาไปแล้วว่าฉันรักเธอนะไม่ใช่ว่างอนกันโกรธกันแล้วไปนอนไม่พูดอะไรเงี้ยงอนกันโกรธกันด่ากันแรงแค่ไหนก่อนจากกันบอกรักกันค่ะเราจะได้ไม่ต้องรู้สึกเสียใจค่ะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่น่าสะเทือนใจมากชาลีกับเจนนิเฟอร์มีลูกด้วยกัน2คน7ขวบกับ13ขวบวันเกิดเหตุลูกเด็กทั้งสองคนไปโรงเรียนยังไม่รู้เรื่องเลยว่าเกิดอะไรขึ้นน้อยกับเจนนิเฟอร์เราทุกคนก็ไม่รู้เลยว่าจะบอกลูกว่าอย่างไรเจนนิเฟอร์ก็บอกน้อยฉันขอฝากลูกไว้ที่บ้านเธอก่อนได้ไหมรอให้ชาลีดูอาการก่อนว่าเขาจะดีขึ้นหรือเปล่าแล้วเราค่อยหาทางบอกลูกฉันตอนนี้ฉันไม่มี ความคิดเลยว่าฉันจะบอกลูกฉันว่ายังไง เวลาที่เรารู้ว่า คนที่เรารักจะเสียชีวิตจะตายเนี่ยเราเสียใจมากเราทำใจไม่ได้แต่เด็กน้อยอ่ะเด็กน้อยที่แบบต้องรับรู้เรื่องเนี้ยมันโหดร้ายมากซึ่งเราแบบไม่สามารถจินตนาการได้เลยก็สรุปน้อยก็อาสาที่จะดูแล ลูกให้เจนนิเฟอร์เนาะเจนนิเฟอร์ก็ไปอยู่โรงพยาบาลเฝ้าชาลีวันนั้นเด็กกลับมาจากโรงเรียนน้อยกับแฟนน้อยก็ต้องรีบกลับมาจากโรงพยาบาลเพื่อที่จะมารับลูกตัวเองแล้วก็รับลูกของเจนนิเฟอร์ให้ทันเวลาพอเด็กมาถึงบ้านเรารู้แล้วว่า เด็กแม่งยังไม่รู้เลยอะว่าพ่อเขาอาจจะตายแล้วแล้วเราจะบอกเด็กว่ายังไงอะไรเงี้ยน้อยกับแฟนต้องระวังมากที่จะไม่พูดอะไรเลยทั้งๆที่เรารู้ว่า มัจจุราชจะมาพรากชีวิตพ่อของเขาไปแล้วคำแรกที่น้องบรีลูกสาวของชาลีพูดตอนขึ้นรถนะเขาบอกว่าวันนี้ทำไมพ่อฉันไม่มารับฉัน น้องพูดกับแฟนน้อยว่างั้นเธอเป็นพ่อฉันแล้วกันนี่คือคำแรกที่น้องบรีพูดตอนที่ขึ้นรถพ่อฉันไม่อยู่วันนี้เธอเป็นพ่อฉันละกัน ซึ่งคนที่ได้ฟังอย่างน้อยกับแฟนฟังอ่ะหัวใจแทบจะสลายแตกเป็นพันๆชิ้น คือแบบ เด็กไม่รู้อะไรแต่ทำไมถึงพูดมาสะกิดใจเราได้ขนาดนั้นแล้วพอผ่านไปตอนเย็นเราก็ทำข้าวโน่นทำนี่ให้น้องกินเราก็พยายามทำทุกอย่างสั่งอาหารที่น้องอยากกินให้กินดูโทรทัศน์เปิดเพลงให้ฟังทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้น้องทั้งสองคนมีความสุขแล้วก็ไม่ถามว่าพ่อแม่ไปไหนพอผ่านไปหนึ่งคืนไม่เห็นแม่กลับมาวันที่สองไปโรงเรียนกลับมาก็ยังไม่เห็นแม่วันที่สามน้องไปโรงเรียนกลับมาก็ยังไม่เห็นแม่เพราะว่าแม่เจนนิเฟอร์ต้องอยู่ที่โรงพยาบาลน้องเริ่มแบบรู้สึกอะไรแปลกๆแล้วน้องผู้ชายน้องครูซก็ถามว่าทำไมพ่อฉันไปหาหมอนานจังพ่อฉันโอเคหรือเปล่าคุณน้อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ พูดไม่ถูกเราต้องโกหกเด็กไว้ก่อนเพราะว่ายังไม่มีใครพร้อมที่จะบอกเรื่องนี้เพราะทุกคนรอปาฏิหาริย์ที่จะให้เรื่องสิ่งนี้เกิดขึ้นเราก็ได้บอกว่าพ่อเธอโอเคไม่เป็นไรหรอกถึงมือหมอแล้วปลอดภัยพ่อเธอ เป็นคนดีเขาต้องหายอะไรประมาณเนี้ย สรุป สรุปโรงพยาบาลและคุณหมอไม่สามารถช่วยชีวิตชาลีได้มันถึงเวลาที่ต้องถอดปลั๊กน้อยนี่เหมือนคนบ้าเลยน้อยไปเยี่ยมชาลีที่โรงพยาบาลนะไปไหว้เขาเอามือไปจับหัวเขาพยายามส่งกระแสจิตทำทุกอย่างบ้าๆบอๆเพื่อที่จะให้มีปาฏิหาริย์ให้ชาลีกลับมาเพื่อลูกของเขาเพราะน้อยก็มีลูกมันเป็นอะไรที่สะเทือนใจมากสรุปหมอบอกไม่มีทางที่จะช่วยชาลีได้สมองเขาไม่ทำงานทุกอย่างหยุดทำงานหมดแล้วต่อแม้กระทั่ง ด้านล่างกระเพาะปัสสาวะเริ่มจะดีขึ้นแต่ในเมื่อสมองมันไม่ทำงานแล้วทุกอย่างมันชัตดาวน์มันตายหมดแล้วก็เหมือนเจ้าชายนิทราเนาะสรุปวันที่5วันที่6มันถึงเวลาที่เราต้องบอกเด็ก แฟนน้อยบอกแม่เขาเราต้องบอกเด็กนะแม่เขาก็ยืนยันจะไม่บอกแต่บอกมันต้องบอกมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องเพราะว่า เด็กจะได้มีโอกาสสั่งเสียลาพ่อเขาก่อนที่จะถอดปลั๊กเพราะถ้าเธอไม่บอกลูกเขาเลยเนี่ย ลูกจะโทษว่าเป็นความผิดหรืออะไรคือมันไม่มีคำตอบที่ถูกหรือตัดสินใจได้เลยระหว่างนั้นสรุปเราตัดสินใจบอกครูซแต่เราไม่บอกลูกสาว7 ขวบเพราะน้องยังเล็กมากก็บอกแต่ครูซ เจนนิเฟอร์มาหาครูซที่บ้านน้อย เขาเข้าไปที่ห้องนอนกับลูกชายเขาประมาณชั่วโมงหนึ่งพอกลับออกมาน้อยเห็นได้เลยว่าน้องครูซ พยายามทำตัวเข้มแข็งมากน้องไม่ร้องไห้เลยเพราะน้องไม่ต้องการที่จะให้บรีรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและพอแม่บอกเหตุการณ์เสร็จแม่บอกฉันต้องกลับไปเฝ้าพ่อเธอแล้วนะเธอต้องอยู่นี่กับคุณน้อยแล้วก็นอนที่นี่เดี๋ยวแม่จะมา วันพรุ่งนี้มารับเธอเราจะไปหาพ่อด้วยกัน พอเจนนิเฟอร์กลับไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมงน้องครูซหายเข้าไปในห้องนอนอีกห้องหนึ่งแล้วก็ให้ลูกชายตามแอบไปดูว่าน้องทำอะไรเพราะเราเป็นห่วงความรู้สึกน้องมากสรุปน้องไปนั่งคุกเข่าคนเดียวในห้องนั้นอ้อนวอนพระเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าถ้ามีจริงขอให้มีปาฏิหาริย์ให้ช่วยพ่อฉันให้ฟื้นคืนชีวิตกลับมาได้เหมือนเดิมให้พ่อฉันได้มีชีวิตกลับมาหาฉันขอพระเจ้าได้โปรดดลบันดาลปาฏิหาริย์คือน้องไปอ้อนวอนน้ำตาไหลอะร้องไห้อ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยให้พ่อเขากลับมามีชีวิตมาหายป่วยมาหามาอยู่กับเขาเหมือนเดิมเพราะน้องจะสนิทกับพ่อมากแล้วลูกสาวก็สนิทชาลีเป็นคนที่นิสัยดีมากเราไม่อยากจะคิดเลยว่าคนดีๆหรือสิ่งแบบนี้จะเกิดขึ้นปุบปับกระทันหันสรุปวันถัดมา เราก็พาน้องไปโรงพยาบาลเพราะมันถึงวันที่หมอต้องถอดปลั๊กออกจาก ชาลี น้องก็ไปแต่น้องแข็งแรงน้องเก่งมากน้องไม่ร้องไห้เลยแต่น้องคนเล็กเราไม่ให้เขาเห็นจนวันสุดท้ายที่มีพิธี ศาสนาในการ ทำศพเนาะวันสุดท้ายสวดศพบ้านเราก็น้องได้พูด กล่าวสุนทรพจน์เกี่ยวกับพ่อเขาน้องพูดซึ้งมากทุกคนในงานร้องไห้หมดเลยส่วน เขาก็จะเอาศพไว้ในโลงเนาะแล้วก็เปิดไว้แล้วก็มีนาฬิกามีอะไรให้ทุกคนเดินไปลาศพลูกสาวก็เห็นก็บอกเนี่ยเธอจะไปหาพ่อใช่ไหมน้องลูกสาวเก่งมากไม่ร้องไห้ส่วนลูกชายก็เข้มแข็งมากสรุป น้อยก็พยายามทำทุกวิถีทาง ถ้าเกิดเจนนิเฟอร์ ช่วงนี้เจนนิเฟอร์เขาจะเป็นอะไรที่แบบเขาเสียคนรักไปอย่างกระทันหัน มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องเสียสามีไปกระทันหัน เสียไปในวัน ครบรอบวันแต่งงานของเขา ซึ่งเขาไม่คิดเลยว่าเราทุกคนช็อกมาก ไม่มีใครคิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น เพราะเขาดูเป็นคนแข็งแรงดี แล้วจู่ๆเขาก็แบบปุบปับไปเลย แต่จริงๆแล้วเขาอ่ะคงจะเสียชีวิตตั้งแต่อยู่ที่บ้านแล้วอ่ะ เพราะว่ารถพยาบาลกว่าจะมาถึงก็10 นาที แล้วเราต้องทำเจนนิเฟอร์ทำ CPR คือปั๊มหัวใจรอกว่ารถจะมาถึง10 นาที คือชาลีตายตั้งแต่ที่บ้านแล้ว คุณหมอบอกว่าเขา ปั๊มหัวใจให้กลับมา3 ครั้งแล้วก่อนที่จะถึงโรงพยาบาล เราก็เลยคิดว่ามันไม่มีปาฏิหาริย์จริงเลยที่จะช่วยให้หนูน้อย2 คนสมหวังสรุปชาลีก็ได้เสียชีวิตลง ตอนนี้เจนนิเฟอร์กับชาลีแล้วก็ครูซเขาก็ดีขึ้นนะ น้อยก็พยายามช่วยเหลือเขาทุกคนก็พยายามไปมาหาสู่เราจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะช่วยให้เจนนิเฟอร์กับครอบครัวผ่านช่วงเวลาอันเจ็บปวดนี้ไปให้ได้ ตอนนี้เขาก็ดีขึ้นค่ะเรื่องนี้เป็นข้อคิดที่ดีมากก็อยากให้เราทุกคนถ้าเกิดว่าเรายังมีโอกาสทำในสิ่งที่เรารักทำเลยค่ะ อยู่กับคนที่เรารัก รักกันพยายามทำสิ่งที่ดีให้กันและกัน เพราะเราไม่รู้เลยว่านาทีสุดท้ายหรือวันสุดท้ายของเราจะมาถึงอะไร เจนนิเฟอร์เขาได้เล่าให้น้อยฟังว่าตั้งแต่ชาลีเสียชีวิตอะทุกวันนี้เวลาที่เขาต้องการที่จะทำอะไรวางแผนอะไรเขาจะทำทันทีเลย เมื่อก่อนเขาจะชอบวางแผนว่าเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำตั้งแต่ชาลีเสียชีวิตกระทันหันเขาบอกว่าทุกวันนี้เขาต้องการที่จะพาลูกไปนั่นไปนี่ไปเที่ยวเขาจะทำทันทีเลย เพราะเขาไม่อยากให้มันมีเหตุการณ์แบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นแล้วเขาไม่มีโอกาส ทุกครั้งที่ต้องลาจากกันบอกรักกัน เรื่องนี้ให้ข้อคิดดีๆมากและหวังว่าเพื่อนๆจะได้ข้อคิดไม่มากก็น้อยจากเรื่องนี้อย่าลืมนะคะ หลายๆคนจบชีวิตลงอย่างกระทันหัน ไม่มีโอกาสแม้จะเอ่ยคำล่ำลาอย่างชาลีไม่มีโอกาสที่จะเอ่ยคำล่ำลากับลูกเขาเลย หากเราทุกคนยังมีโอกาสยังมีลมหายใจนั่นคือความโชคดีมหาศาลค่ะ วันนี้ทางลัดแห่งความสุขขอลาไปก่อน คิดบวกสร้างพลังสร้างโลกน่าอยู่